แล้วแต่ดวงว่าเราได้ถูกหรือแพงนะคะ มันไปไม่ได้มันไปต่อไม่ได้ รวมทั้งหมดค่าใช้จ่ายที่เราเดินทางมาก็จะอยู่ที่
Hello，大家好，欢迎来到 Sapai Jeen Channel。
ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
Hello。
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำในช่องสะใภ้จีนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะน้ำก็จะมาสรุปนะคะข้อมูลการขอวีซ่าสำหรับคนจีนมาที่ไทยตอนนี้เนาะแล้วก็การยื่นคำร้องขอกลับไทยในฐานะคนไทยนะคะ แล้วก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วรวมไปถึงนะคะ จะมา home tour นะคะของโรงแรมที่เรากักตัวนะคะ ก่อนอื่นเนาะน้ำขออนุญาตนะคะ ตอบคำถามบางคำถามก่อนเนาะจะมีหลายคนนะคะ ถามว่ากลับไทยมาต้องกักตัวไหมเนาะน้ำกักตัวค่ะ กักตัวทั้งหมด สิบสี่ วันเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีข้อกำหนดไหนที่บอกให้กักตัวน้อยกว่า สิบสี่ วันนะคะน้ำกักตัวเนี่ย แล้วก็น้ำกักตัวโรงแรมของเอกชนนะคะ ไม่ได้กักตัวของรัฐเนาะเพราะว่าคนไทยเนี่ยเขามีโรงแรมกักตัวฟรีนะคะของรัฐบาลให้เนาะแต่ว่าน้ำกับลูกจะได้แยกกันนะคะ กับลูกกับสามีจะได้แยกกัน ลูกก็ไม่สามารถที่จะไปกักตัวฟรีได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็ถือพาสปอร์ตเป็นคนต่างชาติเนาะแต่ว่าถ้าเรามากักตัวกับเขาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเสียเท่ากันเลยนะคะ เราก็ต้องเสียเท่ากันแต่บางโรงแรมเนี้ยก็จะมีลดราคานะคะ เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรเปอร์เซ็นต์ของคนไทยนะคะอ่ะเขียนลูกอืมเออเดี๋ยวน้ำเอาลูกไปเก็บแป๊บนึง
我爸爸带你画的，
น่าจือจือ在那边
来，爸爸带你画。
อ่ะคำถามต่อมานะคะ ขอย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะเมื่อกี้ลูกมันค่อนข้างที่จะเสียงดังนิดนึงนะคะคำถามต่อมานะคะ ที่ถามว่าทำไมคนจีนถึงต้องยอมมาไทย แล้วก็ยอมมากักตัวยอมเสียเงินเยอะ เพื่อที่จะมาไทยในช่วงนี้นะคะเอ่อจริงๆแล้วนะคะมันไม่ได้เป็นแค่นักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวนะเอาจริงๆการท่องเที่ยวช่วงนี้ไม่มีใครอยากจะมาเที่ยวที่ไทยนะคะ เพราะว่าหนึ่งด้วยการกักตัวค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็เอกสารไม่ได้ขอกันง่ายๆเนาะแต่ส่วนใหญ่ที่เขาลงทุนมานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาเคยมาทำงานที่นี่ หรือว่ามีครอบครัวที่นี่ มีแฟนที่นี่นะคะ เป็นแฟนเป็นคนไทย ครอบครัวเป็นคนไทยเนาะแล้วก็บางกลุ่มนะคะก็จะพาลูกค่ะมาเรียนที่ไทย คนจีนพาลูกมาเรียนที่ไทยเยอะนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาเอ่อมาลงทุนทำอะไรอยู่ที่นี่ แต่คือเขายังไม่ได้วีซ่าทำงานหรืออะไรต่างๆเนาะเขามีโอกาสกลับมาได้ตอนนี้เขาก็กลับมา เพราะว่าวีซ่าท่องเที่ยวตอนนี้นะคะเขาเป็นวีซ่าที่ระยะยาวค่ะทุกคนสามเดือน ต่อได้สองครั้งก็จะเป็นเก้าเดือนเนาะแล้วก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคำถามหรือไม่รู้ว่าเป็นคำถามไหมเนาะเขาบอกว่าประเทศอื่นไม่ให้จีนไปแต่มีประเทศไทยที่ให้จีนเข้ามาจริงๆประเทศไทยไม่ได้เปิดให้แค่จีนที่เดียวนะคะมีนักท่องเที่ยวหลายหลายประเทศมากเนาะที่เขาอนุญาตให้เข้ามาที่ประเทศไทยได้นะคะแล้วประเทศจีนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีพาสปอร์ตนะคะก็ไม่สามารถที่จะไปขอทำพาสปอร์ตได้เนาะเขาไม่อนุญาตให้ทำนะคะแล้วก็เขาไม่ได้อนุญาตให้ออกประเทศง่ายๆด้วยเนาะอย่างที่ตอนน้ำออกจากตมจีนมานะคะคนจีนทุกคนจะโดนถามซักแบบซักมากๆเลยนะคือถามว่าไปทำไมที่ไทยแล้วไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะถามเยอะมากนะคะส่วนใหญ่ที่น้ำได้ยินคำตอบบางคนเขาก็จะบอกมาทำงานมาหาภรรยามาหาลูกมาหาครอบครัวพาลูกมาเรียนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็นคำถามที่หลายๆคนมักจะถามน้ำมานะคะว่าน้ำย้ายมาอยู่ที่ไทยถาวรเลยไหมจะกลับไปจีนอีกไหมนะคะตอนนี้นะคะโควิดยังไม่ดีเนาะน้ำก็คงจะต้องอยู่ไทยไปก่อนค่ะเพราะว่าน้ำอยากปูพื้นฐานให้ลูกเรียนรู้กับวัฒนธรรมไทยแล้วก็ภาษาไทยเยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะต้องเข้าเรียนแล้วนะคะน้องจะต้องเรียนที่ไทยเนาะแล้วถามว่าจะกลับไปจีนอีกไหมไปแน่นอนค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่มีโควิดเราก็ไปมาไปมาจีนอยู่แล้วนะคะมันก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องอยู่ไทยตลอดเนาะโอเคค่ะคำถามที่ถามมาก็ประมาณนี้เนาะแต่อันอื่นนะคะอันไหนที่แบบว่ามีเพื่อนๆถามมานะคะน้ำก็จะพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคะสามารถถามได้เลยนะคะถ้ามีคำถามอะไรที่แบบอยากรู้หรือว่าคาใจอะไรอย่างนี้สามารถถามได้เลยเนาะถ้าน้ำตอบได้น้ำก็จะเอามาตอบให้ทุกคนนะคะโอเคงั้นเราไป home tour กันก่อนเนาะโรงแรมที่เรากักตัวห้องที่เรากักตัวเป็นยังไงมั่งเอาเริ่มจากตรงนี้ก่อนละกันเนาะอันนี้ที่ทุกคนเห็นก็คืออยู่ในบริเวณที่เรากักตัวนะคะไปไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะโซนนี้เป็นโซนครัวค่ะทุกคนก็ห้องอาจจะรกนิดนึงนะคะเพราะอยู่มาประมาณ สามสี่ วันห้าวันแหละมีเตาอันนี้ให้ใช้ได้ด้วยนะคะแต่ไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าซักแล้วนะคะยังไม่เสร็จนะคะอันนี้ก็เป็นอาหารที่กินกลางวันแล้วไม่หมดก็เก็บไว้ก่อนเนาะเผื่อหิวนะคะ มีน้ำให้ด้วยนะคะเขามีน้ำให้นะคะเป็นสองแพ็คเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่พอเราก็ขอเพิ่มได้เขาก็ให้ฟรีนะคะนี่ก็เป็นอ่างล้างจานค่ะทุกคนเนาะมีจานมีถ้วยอะไรต่างๆข้างบนก็นี่นะคะก็มีแก้วมีอะไรขนมนี่เราซื้อมาต่างหากนะคะ เนาะ นี่ก็จะมีถ้วยจานละลายใช้ได้นะคะเนาะแล้ว แล้วก็มีตู้เย็นค่ะตู้เย็นก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะทำน้ำแข็งไว้ด้วยเนาะ นี่นะคะนี่ก็มีผลไม้ที่กินยังไม่หมดนะคะก็เก็บไว้ไข่ อันนี้ก็ขนมนมนะนมก็ได้ฟรีมาทั้งนั้นเลยพวกเนี้ยก็คือเก็บเก็บเก็บไว้เพราะเรากินนมอันนั้นยังไม่หมดเนาะเออ แล้วก็โซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะอาหารแล้วก็มีไมโครเวฟเนาะแล้วของที่เขาให้มานะคะก็จะมีอันนี้ก็คือเป็นพวกครีมนวดครีมอาบน้ำต่างๆนะคะแล้วก็ถุงขยะถ้าไม่พอเราขอเขาได้เนาะข้างในนี้ก็จะเป็นอของใช้นะคะ cotton bud อะไรต่างๆสบู่เนาะอืม แล้วก็ตรงเข้ามาข้างในนี้นะคะก็ซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำห้องน้ำนี่ มีฝักบัว นะคะ กระจกติ้ง
โรงแรมที่น้ำกักตัวนะคะ ก็คือ The Vertical Suite นะคะ เดินออกมาตรงนี้
ก็จะเจอห้องน้ำอีกอันหนึ่งอันนี้เราจะใช้เยอะนะคะใช้ใช้บ่อยมากเนาะ ก็ เปื้อนนะ <laughs> ก็เปื้อนยังไม่ได้มีแม่บ้านมาทำความสะอาดเพราะว่าเรายังไม่ถึงเวลาที่จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดเนาะนี่อันนี้ก็เป็นของใช้ต่างๆแล้วก็มีอ่างอาบน้ำอันนี้เปาคือแบบใช้ทุกวันนะคะ แล้วก็มีเป็น โซนตรงนี้อาบน้ำได้นะคะ แล้วก็เข้ามาในโซนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่เรานอนอยู่นะคะอันนี้ก็นอนกันสามคนพ่อแม่ลูกเลยมีทีวีนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะ นี่ก็มีตู้เซฟให้ด้วยนะคะอุ้ยอีกอย่างหนึ่งนะคะเขามีเตารีดผ้าแล้วก็โต๊ะรีดผ้าให้ด้วยเนาะ นี่ข้างล่างค่ะทุกคนเป็นวิวข้างล่างเนาะ เป็นวิวเมือง <laughs> คือถ้าหลังจากที่เรากักตัวไปแล้วห้าวันนะคะเขาก็จะมีตรวจโควิดเนาะเดี๋ยวน้ำจะมาทำคลิปหนึ่งวันนะคะเรากักตัวทำอะไรมั่งจะเลือกเอาวันที่เขา ตรวจโควิดแล้วก็มันสามารถขึ้นไปชั้นบนได้ถ้าเราไม่มีผลโควิดนะคะก็สามารถไปพื้นที่ที่เขาจัดให้ได้เนาะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้เรานะคะสองวันหนึ่งครั้งเนาะเดี๋ยวเราไปมุมต่อไปเลยค่ะ พอออกจากห้องนอนมาก็จะเจอสองคนพ่อลูกป้าป้าเป้าเป้า อยู่ตรงนี้นะคะกำลังนั่งวาดรูปกันแล้วก็อันนี้เป็นห้องรับแขกนะโซนนั่งดูทีวีต่างๆนะคะกว้างมากนะจริงๆเดี๋ยวน้ำให้ดูภาพกว้างๆนะคะ นี่คือกว้างมากเลยเนาะเนี่ย นะแล้วก็ข้างนอกก็จะมีระเบียงนะคะกระจกอาจจะมีเลอะๆนะคะมือลูกน้ำเนาะไม่ได้เช็ดกระจก ระเบียงสามารถไปตากผ้าอะไรต่างๆได้เนาะ แล้วก็มุมต่อไปค่ะนี่ มันก็จะมองเห็นที่เขากำลังสร้างสถานีรถไฟฟ้า โอเค มุมต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นรอยมือรอยเท้าลูกน้ำหมดเลยนะคะ กระจกเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกห้องนอนนึง มันมีสองห้องนอนค่ะทุกคน นี่นะ นี่ก็จะมีทีวี อันนั้นป๊าป๊าวางรองเท้า ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราไม่ได้ใช้ไม่ได้นอนนะคะ แต่ลูกน้ำก็คือจะมาเล่นที่นี่มาเล่นซ่อนแอบกันกับแม่ลูกเนาะ นะ แล้วก็ไปห้องต่อไปค่ะ ไม่มีแล้ว <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นประตูค่ะทุกคน ประตูออกไปข้างนอก เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ ปิ้ง นี่นะคะ ก็จะมีเอ่อชั้นวางนะคะ แล้วก็มีถังขยะด้วย ห้องนู้นก็มีคนอยู่นะคะ ห้องข้างๆเนาะ
妈妈，
อืมง่วงแล้วลูกคุณละไหมอ่ะ
妈妈，
อืม
叫呜，
อุ้ม อุ้มไปไหนอ่ะ
爸，爸爸来了，
อ๋อป้าปลาไหลแล้วป้าปลาไหลกันมา
妈妈叫
อุ้มอ่ะบอกแม่ครับ
呜，咩哈？
อุ้มหน่อยครับ
哦，来哈，
อ่ะปอเปาวิ่งพาไปดูในห้องได้ไหม ในห้องพี่เปานอนตรงไหนปอเปา睡觉哪里啊
不要睡觉。
อ๋อ不睡觉สลบสลายไปแล้วค่ะ คนงองแง <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เอาลูกไปนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของขั้นตอนการทำแล้วก็เอกสารรวมไปถึงค่าใช้จ่ายนะคะ น้ำก็ขออนุญาตตอบอีกคำถามหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะ แบบว่าคิดถึงจีนจังอยากกลับไปจีนอยากไปเที่ยวจีนเนาะ ตอนนี้นะคะ ประเทศจีนเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดต่อเอ่อชาวต่างชาติที่เข้าไปในประเทศเนาะ เขาก็เลยจะมีวีซ่าแค่บางประเภทเท่านั้นเองนะคะ ที่จะอนุญาตเข้าประเทศเนาะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นวีซ่าทำงาน วีซ่าธุรกิจ รวมไปถึงวีซ่าพวกประเภท คิว นะคะ ก็คือวีซ่าแต่งงานหรือวีซ่าเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยี่ยมญาติเนาะ แต่ได้ข่าวมานะคะว่าช่วงนี้เขางดนะคะ งดการยื่นขอวีซ่าประเภท คิว แล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ยังไม่ชัวร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อใครที่อยากจะขอวีซ่าประเภท คิว เนาะ ก็สามารถสอบถามที่กงสุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโทรติดต่อหรือว่าส่งอีเมลไปถามได้เนาะ จะได้ชัวร์กว่านะคะ โอเค เรามาเริ่มที่ขั้นตอนการขอกลับไทยนะคะสำหรับคนไทยก่อนแล้วกันเนาะในช่วงโควิดนี้นะคะสำหรับคนไทยเนี่ยน้ำว่าใครที่ยังไม่มีเอ่อ contact ของกงสุลไทยในจีนในสาขาต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเอ่อกวางโจวเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถไปติดตามในเพจได้เนาะก็หา ขึ้นชื่อเลยนะคะว่ากงสุลไทยในจีน หรือว่ากงสุลไทยในเซี่ยงไฮ้หรือต่างๆเนาะอย่างน้ำนะคะ น้ำก็ติดตามเพจกงสุลไทยในจีนประจำเซี่ยงไฮ้อยู่นะคะ แล้วเขาก็จะมีประกาศเรื่อยๆค่ะทุกคนว่ามีไฟล์ไหนกับวันไหนอะไรอย่างนี้นะคะ จะมีลิงก์แล้วก็มี คิว อาร์ code ให้เราสแกนเนาะเราก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะใน WeChat เนาะมันก็จะขึ้นมานะคะ ให้เราลงทะเบียนทะเบียนเนาะเพื่อที่จะขอกลับประเทศไทยนะคะ แล้วก็ รอนะคะหลังจากนั้นก็จะรอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกลับมาช้าหรือเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วหลังจากที่เจ้าหน้าที่โทรมาเพื่อยืนยันการกลับประเทศไทยแล้วนะคะ อีกหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะมีไฟล์บินนะคะ ก่อนจะบินเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยก็จะดึง WeChat เราเข้ากลุ่มนะคะ เพื่อที่จะ แจ้งราคาตั๋ว แล้วก็แจ้งเอกสารต่างๆ วันเวลานะคะ แล้วก็จ่ายเงินกับใครเนาะเพราะว่าเจ้าหน้าที่กงสุลเนี่ยเขาจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการซื้อตั๋วขายตั๋วเลยนะคะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่ ฝ่ายขายของสายการบินนั้นๆเนาะมามาติดต่อกับเราเองนะคะ อืม แล้วหลังจากนั้นเราก็รอให้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเราต้องไปเจอกับเจ้าหน้าที่ที่ตรงไหนในสนามบินวันเวลาเท่าไหร่ ก็เหมือนที่น้ำกลับมานะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีใบ ซี โอ อี นะคะให้เรานะคะ แจกให้เรากรอกก่อนที่เราจะไปเช็คอินไปขึ้นเครื่องเนาะแล้วก็เรื่องตั๋วนะคะ ตั๋วเครื่องบินเนี่ยราคามันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าไม่ใช่เป็นสายการบินเดียวนะคะ บางที่มันก็เป็นสายการบินจีน บางที่ก็เป็นสายการบินของไทยอะไรอย่างนี้เนาะราคาก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ดวงว่าเราได้ถูกหรือแพงนะคะ เออ แล้วสำหรับการกักตัวของคนไทยนะคะ กักตัวฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเนาะ ก็จะมีโรงแรมกักตัวของรัฐนะคะ ที่เขาเตรียมไว้ให้ของคนไทยที่กลับมาที่ไทยเนาะ ก็อย่างน้ำนะคะ น้ำกักตัวแบบว่าเสียค่าใช้จ่ายเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมากับลูกชายสองคนนะคะ แล้วพ่อเขาไม่ได้มาเนี่ยน้ำก็ต้องกักตัวแบบเสียเงินเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าลูกชายเป็นคนต่างชาติ ยังไงก็ถือเป็นคนต่างชาติอยู่ดีเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็เป็นของคนจีนบ้างเนาะ คนจีนเนี่ย ก็จะมีวีซ่าทั้งวีซ่าทำงาน วีซ่าท่องเที่ยวเนาะ ตอนนี้ที่มีนะคะ แล้วก็วีซ่าที่สามีน้ำแล้วก็ลูกทำนะคะ เป็นวีซ่า non O เนาะ เป็นวีซ่าที่ติดตามภรรยาหรือว่าติดตามมารดาอะไรประมาณนี้นะ น้ำก็ไม่ได้แบบเข้าใจรายละเอียดอันนี้แบบลึกซึ้งเนาะ แล้วก็คนจีนนะคะ เขาจะขอวีซ่าได้ก็ต้องเป็นสถานกงสุลไทยในจีนที่ขึ้นทะเบียนกับ พื้นที่นั้นๆ เช่นสามีน้ำนะคะ อยู่อันฮวยเนาะ ก็ทะเบียนบ้านเขาอยู่ที่อันฮวย ไม่สามารถที่จะไปขอข้ามเขตได้นะคะ ชื่อของอันฮวยขึ้นอยู่กับเซี่ยงไฮ้นะคะ น้ำก็ต้องไปขอที่เซี่ยงไฮ้ แต่ถ้าเกิดว่า เอ้ย สามีเราไม่ได้อยู่ที่นี่อะไรเงี้ย ไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่ ก็สามารถไปทำได้ค่ะ แต่แค่ว่าเรามีทะเบียนบ้านอยู่ที่เมืองนั้นไหม หรือว่าเป็น ใบรับรองการเช่าบ้านอยู่ที่นั่นไหมเอกสารเขาก็จะขอมาประมาณนี้เนาะแต่ว่าที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาจะมีระบบ e-visa ค่ะทุกคนขอยื่นวีซ่าผ่านระบบนะคะแต่ว่า e-visa เนี่ยตอนที่น้ำทำมันก็ค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจนะคะหรือว่าเป็นเพราะระบบอะไรต่างๆไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าตอนนั้นทำอยู่ใน step ที่สามแล้วก็อยู่คาอย่างนั้นอะประมาณสิบกว่าวันนะคะก็เลยแบบว่ามัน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 ค่อนข้างที่จะวุ่นวายกับเรามากเพราะว่า มันไปไม่ได้มันไปต่อไม่ได้นะคะก็เลยตัดสินใจที่จะหาเอเจนซี่นะคะเพื่อที่เป็นคนดำเนินเรื่องให้เราเนาะเอเจนซี่เนี่ยเขาจะดูแลทุกอย่างเลยนะคะเขาจะขอแค่เอกสารเท่านั้นเองเนาะเอกสารที่ขอวีซ่า non O นะคะแยกเป็นของพ่อของลูกเนาะ เอกสารของการขอวีซ่า non O นะคะถ้าเป็นสามีน้ำเนี่ยจะใช้เป็นบัตรประชาชนลูกจะเป็นใบเกิดนะคะแล้วก็ใบทะเบียนสมรสเนาะแล้วก็พาสปอร์ตของทั้งคู่นะคะของคนจีนแล้วก็ของน้ำด้วยซึ่งน้ำต้องเขียนใบเชิญเพื่อที่จะเชิญสามีแล้วก็ลูกไปที่ประเทศไทยด้วยเหตุผลอะไรระบุด้วยว่าสามีเราชื่ออันนี้ทำงานอันนี้แล้วก็ วันเดือนปีเกิดพาสปอร์ตอะค่ะแล้วก็แนบสำเนาพาสปอร์ตเราไปด้วยเนาะแล้วเอกสารเพิ่มเติมจากนั้นนะคะก็จะมีประกันค่ะประกันเนี่ยก็จะต้องมีวงเงินนะคะตามที่เขากำหนดไว้เนาะก็จะมีตั๋วเครื่องบินค่ะตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าสายการบินไหนๆนะแล้วแต่ว่าเราซื้อได้ในราคาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตั๋วราคามันจะไม่เท่ากันนะแล้วก็เอกสารต่อไปนะคะก็จะเป็นใบเสร็จรับเงินนะคะของโรงแรมที่เราจองเนาะแล้วก็ใบจองโรงแรมนะคะใบเสร็จเนี่ยเราจะต้องจ่ายเต็มจำนวนนะคะซึ่งเราก็ต้องจองก่อนแล้วก็จ่ายก่อนแล้วถึงเราจะได้ใบมาเนาะเราก็ไปยื่นขอ วีซ่าที่สถานกงสุลนะคะแล้วก็มีรูปถ่ายค่ะรูปถ่ายของสามีแล้วก็ลูกเหมือนเราขอวีซ่ามาจีนปกติเลยนะคะก็จะเป็นคล้ายๆกันหลังจากที่เรายื่นขอวีซ่าไปนะคะก็รอประมาณสิบห้าวันถึงยี่สิบวันแล้วแต่ว่าคิวเราจะได้วันไหนเนาะพอหลังจากที่เราได้วีซ่าแล้วเจ้าหน้าที่กงสุลเขาก็จะมีใบ ซี โอ อี ให้เรานะคะเพื่อที่เป็นใบยืนยันที่จะขึ้นเครื่องได้นะคะแล้วก็พร้อมกับวีซ่าพาสปอร์ตเนาะหลังจากนั้นนะคะก่อน สี่สิบแปด ชั่วโมงเราก็ต้องไปตรวจโควิดค่ะของคนไทยก็ต้องตรวจนะคะของคนไทยเนี่ยสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไม่ว่าจะเป็น ฟิฟทูไฟ หรือว่า ใบตรวจโควิดเนาะแต่ว่าคนจีนเนี่ยต้องใช้สองอย่างนะคะทั้ง ฟิฟทูไฟ แล้วก็ใบตรวจโควิดนะคะมีคนหนึ่งนะคะที่มาเมนว่าประเทศจีนเนี่ยสามารถซื้อใบปลอมได้ไหมใบตรวจโควิดปลอมได้ไหมที่น้ำทำนะคะไม่สามารถที่จะทำได้ไม่สามารถที่จะออกให้แบบนี้ได้นะคะแล้วมันเป็นขั้นตอนที่ ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ตอนที่น้ำเข้าไปตรวจโควิดก็คือแบบมีเอกสารนู่นนี่นั่นต้องสแกนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากนะคะ ที่ประเทศจีนเนาะแล้วถ้าถามว่านะคะถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวเนาะก็จะต้องใช้แบบหลายอย่างมากเลยที่จริงอะตอนแรกนะคะ น้ำว่าจะขอวีซ่าท่องเที่ยวให้สามี แต่ว่าดูจากเอกสารที่เขาต้องใช้นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แล้วก็น้ำไม่เคลียร์ตรงที่ข้อมูลที่เขาบอกว่าต้องมีใบดาวคอนโดนะคะก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าแฟนใครหรือว่าคนรู้จักที่กำลังจะบินมาไทยก็ลองศึกษาข้อมูลตรงนี้ให้ดีก่อนนะคะ จะได้ชัวร์ๆเนาะโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาสรุปนะคะว่าค่าใช้จ่ายของเราทั้งหมดหมดไปเท่าไหร่นะคะ ก็น้ำได้แยกแยกแยกมาให้ทุกคนดูละ แล้วก็เดี๋ยวจะตีเป็นเงินไทยทั้งหมดให้ทุกคนดูนะคะว่ามันจะหนาวจะร้อนขนาดไหนนะคะ แต่ว่าเราจะไม่รวมค่าใช้จ่ายแบบปลีกย่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารถแท็กซี่ หรือว่าค่าตั๋วรถที่เราไปเซี่ยงไฮ้หรือว่าค่าโรงแรมอะไรต่างๆ ที่เราใช้ชีวิตอยู่เซี่ยงไฮ้นะคะ เพราะว่ามันก็ถือว่าเราได้ไปเที่ยวด้วยเนาะ เพราะยังไงเราก็ต้องไปที่เซี่ยงไฮ้ก่อน สองวันนะคะ เพื่อไปทำการตรวจโควิดเนาะ ก็ถือว่าได้ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาก่อนกลับไทยนะคะ โอเค เริ่มจากอันแรกเลยนะคะ เป็นค่าจ้างเอเจนซี่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสามารถยื่นขอเองได้ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายส่วนนี้นะคะ ค่าจ้างเอเจนซี่เนี่ยจะอยู่ที่คนละ หกพัน หยวนค่ะ ต่อคนนะคะ สองคนก็ หนึ่งหมื่นสองพัน หยวนเนาะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะคะ ส่วนการตรวจโควิดนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจที่เอเจนซี่เขาให้มาเหมือนกัน ซึ่งถ้าน้ำเป็นคนไทยน้ำสามารถไปตรวจในราคาที่ถูกลงนะคะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องตรวจทั้งโปรแกรมเลยเนาะ น้ำเคยเห็นพี่คนไทยเขามาบอกนะคะ ในกลุ่มก็จะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หยวน ประมาณไม่เกิน สองร้อยเนี่ยไม่เกินไม่เกินพันบาทนะคะ แต่ที่น้ำกับครอบครัวไปตรวจนะคะ อยู่ที่คนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หยวนค่ะ สามคนก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ หยวนเนาะ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า บาทนะคะ ส่วนค่าประกันคนจีนต้องมีค่าประกันด้วยนะคะ ที่จะมาประเทศไทยได้เนาะเอ่อก็คนละหกร้อยห้าสิบ หยวนค่ะ สองคนก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย หยวนเนาะ ตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ส่วนตั๋วเครื่องบินค่ะ ตั๋วเครื่องบินเนี่ยที่น้ำไปสืบมานะคะ ที่ทางสายการบินเขาขายให้เอเจนซี่อยู่ที่ เก้าพัน กว่านะคะ ก็เกือบๆจะ ห้าหมื่น เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราซื้อผ่านเอเจนซี่นะคะ ก็อยู่ที่คนละ หนึ่งหมื่นสองพัน หยวนนะคะ สองคนก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน หยวนเนาะ บวกกับค่าตั๋วเครื่องบินของน้ำนะคะ สองพันเก้าร้อยสี่ หยวนนะคะ สี่ หยวนเนาะ ก็จะตกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่ หยวนนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ แล้วก็มาถึงโรงแรมกักตัวนะคะ โรงแรมกักตัวห้องนี้เลยนะคะ ก็จะบวกไปทั้งค่าตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะเป็นแพ็กเกจนะคะ หนึ่งคน หกหมื่น บาทนะคะ ถ้าเป็นสองคนเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่น บาท เด็กอย่างลูกชายน้ำนะคะ อยู่ที่ สามหมื่น บาทเนาะ ในระยะเวลาทั้งหมด สิบห้า คืนเนาะ กับ สิบสี่ วันนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเนาะ แต่ว่าน้ำนะคะเป็นคนไทยที่นี่เขามีลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยด้วยเนาะ ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ รวมทั้งหมดค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งมวลที่เราเดินทางมา แล้วก็รวมทั้งกักตัวนะคะ ก็จะอยู่ที่
สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาท
ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ เบา <laughs> เลยหาเงินมาทั้งปีก็เบาเลย แต่ถามว่าทำไมต้องกลับไทยมาช่วงนี้ ทั้งๆที่รู้แล้วนะคะ ว่าต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้ ถามว่าทำไมจริงๆแล้วเราแพลนที่จะกลับมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ แต่ก็ติดโควิดนู่นนี่นั่นไป แล้วก็เลยหาโอกาสทำนู่นทำนี่ที่จีน สุดท้ายมาแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ น้ำก็เลยอยากจะกลับมาที่ไทย เพราะว่าน้ำต้องมีธุระทำนู่นทำนี่อยู่อีกเยอะมากที่เรายังค้างคาไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ เราต้องมาจัดการให้มันเสร็จเนาะ อันนี้ก็คือความจำเป็นของครอบครัวน้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จีนเริ่มหนาวแล้วนะคะ น้ำก็ไม่ค่อยทนกับความหนาวเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมันก็หนาวมากๆเลยเนาะ ปีนี้ยิ่งมีพยากรณ์อากาศว่ามันจะหนาวขึ้นกว่าเดิม แต่มันไม่ได้เป็นปัจจัยหลักนะคะ ปัจจัยหลักของเราก็คือเราจะมาหาที่ทางอยู่ที่ไทยนะ เพราะว่าลูกชายน้ำก็จะเข้าเรียนที่ไทยแล้วนะคะ ถามว่าทำไมไม่ให้ลูกเรียนที่จีน ที่จีนก็ดีค่ะ คิดว่าการจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ตัวเราและครอบครัวเราเลือกที่จะอยู่มากกว่า แล้วก็เพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนมันมันโอเคมากที่สุดเราก็จะเลือกที่นั่นนะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเราสามารถออกแบบมันได้ เราสามารถเลือกได้นะคะ เราจะอยู่ที่ไหนเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะน้ำหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ น้ำก็จะพาทุกคนมาดูนะคะว่าหนึ่งวันเรากักตัวเราทำอะไรมั่ง แล้วก็มีการตรวจโควิดครั้งแรกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะว่าการตรวจโควิดที่ไทย แล้วก็ความรู้สึกการตรวจโควิดที่ไทยกับที่จีนแตกต่างกันไหมเจ็บไหม เพราะได้ข่าวมานะคะว่าที่ไทยเนี่ยตรวจโควิดเจ็บมากๆเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเจ็บขนาดไหนนะคะ แล้วเรามาลองฟังผลด้วยกันนะคะว่าเราจะมีผลโควิดไหมนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
手努过来，简单金金，被阿张在哈努那好。